สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักสิบบนนะครับหลักสิบบนร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สามสถิติตั้งต้นหนึ่งตุลาหกห้านะครับห้า หนึ่งเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหก หก หก เก้าหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขหกนะครับตรงนี้หลุดนะครับหลุดนะ สำหรับในส่วนของวันที่สิบหกตุลานะครับเก้า แปดเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกหนึ่ง ศูนย์ หกหลักหน่วยหลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มาสิบ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับศูนย์ หกเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกหนึ่ง ศูนย์ หกหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาสิบหกพฤศจิกายนนะครับแปด สามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ